ไปไป น้ำตาลอ่ะน้ำตาล ไปต่อคิวลูก
แต่ถ้าน้องสูงเกิน105 เซนติเมตรขึ้นไป 300 บาทผู้ปกครองท่านละ 120 บาทและได้3
นี่มาเร็ว
ได้เลยนะคะ
บังน้องก้าว
เขียนชื่อนะคะผู้ปกครองที่สามารถติดต่อได้นะคะ มีน้องลงไปต้องมีผู้ปกครองไปด้วยอย่างน้อย
แหมมุมนี้มันมีอาถรรพ์แน่ๆเลยอ่ะโอเคอ่ะลงไปด้านล่างขอบคุณค่ะ อ่ะเด็กๆขยับมาติดกันขยับมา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  เมื่อกี้อยู่ที่ใครแล้วนะ คนนี้อีกแล้วเหรอ
อเวนเจอร์
ถึงได้พลังของคนนี้มา มันก็ไม่เพียงพอที่จะล้มข้า มันช่างกระจอกจริงๆ
เดี๋ยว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 เก็บกดอะไรกันหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ขอเสียงปรบมือให้กับ super hero หน่อยแล้ว เต้นอะไรกันขนาดนั้นงงมาก นะคะที่อยู่ในงานของเรา มาสคอตนะ ไม่ใช่พี่ super hero นะ พี่มาสคอตที่อยู่ในงานของเรา อย่างน้อยสามตัวใครตอบได้มาเลยค่ะ ขอสามตัว มา
And believe it. He looked me in my eyes
อ่ะใครทราบอ่ะ
and read it.
อ่ะไม่ใช่ไม่ใช่พี่ super hero นะคะ โอ้โหครับใช่ไหม ครับนะ โอ้เท่สุดๆไปเลย อ่ะ โอเคอ่ะเด็กๆพร้อมนะคะคุณพ่อคุณแม่เตรียมกล้อง คุณพ่อคุณแม่เตรียมกล้องนะคะ นับนะหนึ่ง สองสาม action อีกภาพหนึ่งอีกภาพหนึ่งเท่ๆเลยนะเท่ๆเลยหนึ่ง สองสาม action โอ้โห น่ารักจริงๆโดยเฉพาะนะคะของเราโอเคขอบคุณเด็กๆ
เดี๋ยวเราจะไปไหนกันเนี่ย เราจะไปไหนกันเนี่ย ไหนคิววัดสิลูก คิววัดดิคิววัดดิ หนึ่งสองสาม โอเค
เอาคิวพี่เคสบังน้อง ขยับออกมา
หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
เนี่ยหนูไม่ถอดหน้ากาก ถอดหน้ากากเสร็จแล้ว
ฮะ
ก้าวถ่ายรูปคนเดียวไปฝาก
ยังไงนะ
ลูกค้าสนใจที่ตรงนี้ที่
แม่ดิ ถ่ายกับกัปตันอเมริกาไม่ใช่หรอ
ด้านนี้นะคะหนึ่งในเราจะต่อจากครอบครัวค่ะและในค่า
ไม่ใช่พี่ ถ่ายที่หนู
พี่เคสบังนี่นะบังอ่ะเร็ว
อะไร
แบบไปยืนบังกันไปเร็ว พี่เคสยืนฝั่ง
หนึ่งสอง
บัง พี่เคสกลัวแหละ
ทำไมไม่ใช่กลัว
บังน้องไม่เอาโน่นกัปตันอยู่โน่น
เออพี่แท็กทีมบ้างเร็ว
ไปเร็ว ไปสะกิดกัปตันนี่ ไปสะกิดสักหน่อย ไปสะกิดกัปตันนี่ สักหน่อยสักหน่อย ไปถ่ายไป เอาไปถ่ายแล้ว
เจมส์ถ่ายแล้วนะ
เร็วคิวจะถ่ายก้าวจะถ่าย
เร็ว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ก้าวไม่ถ่ายกับกัปตันแล้ววะ
อ้าวหนึ่งไม่ถ่ายเร็วเร็ว
ไปดิ
เร็วดิไปถ่ายดิถ่ายยังไม่ได้เมื่อกี้ยังไม่ติดเร็วเร็วเร็ว
ยังไม่ทันถ่ายเลย
ไปแล้วเขาไปแล้วช้า เอาเร็วดิ เร็วดิเร็ว
ก้าวไปเร็วถ่ายเปล่า อ้าวก็ถ่ายไม่ชัดไง
ฮะไม่เอา